ประวัติหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยา พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อรวยวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งในบรรดาพระอาจารย์แห่งเมืองกรุงเก่าที่มีความขลังเป็นอมตะคือ ท่านพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อมีความเป็นอยู่สมถะเรียบง่าย พูดน้อย ถามคำตอบคำ และมักจะเป็นผู้ฟังเสียมากกว่า พระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์พระเวทวิทยาคุณต่างๆของหลวงพ่อ คือหลวงพ่อชื้นเจ้าคณะแขวงอำเภอภาชี เจ้าอาวาสวัดภาชี หลวงพ่อชื้น อดีตเจ้าอาวาสวัดภาชี ท่านสืบทอดวิทยาคุณต่างๆ ทางสายวัดพระญาติการาม ผู้เป็นบูรพาจารย์แห่งสำนักนี้ในสมัยก่อน คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกลั่น พระเกจิอาจารย์ผู้รุ่งเรืองพุทธาคมคาถาเป็นอมตะตลอดกาล พระบูรพาจารย์รูปนี้มีศิษย์ผู้สืบทอดเวทมนต์คาถาหลายรูปด้วยกัน อาทิ หลวงพ่อใหญ่วัดสแก หลวงพ่ออั้นวัดพระญาติ หลวงพ่อศรีวัดสแก หลวงพ่อดูวัดสแก หลวงพ่อชื้น อดีตเจ้าอาวาสวัดภาชี ประวัติวัดตะโก อำเภอดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดตะโก ตั้งอยู่เลขที่ 31 บ้านตะโก หมู่ 2 ตำบลดอนย่านาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินเขตสังฆาวาสและพุทธาวาส เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่เศษ บริเวณเขตวัดโดยรอบมีหมู่บ้านประชาชน และทุ่งนาล้อมรอบ อาคารเสนาสนะต่างๆ มีอุโบสถ กว้าง 6 เมตร ยาว 14 เมตร ศาลาการประเรียนกว้าง 15 เมตร ยาว 25 เมตร กุฏิสงฆ์จำนวน 4 หลัง หอไตร และหอประชุม ปูชนียวัตถุที่สำคัญ มีพระประธานในอุโบสถ ชาติภูมิ หลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ นามเดิม รวย นามสกุลสอนฤทธิ์ หลวงพ่อเกิดวันศุกร์เดือนอ้าย ปีระกา ตรงกับเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2464 ที่บ้านตะโก หมู่ 2 ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อมี มารดาชื่อศิลา มีพี่น้อง 8 คน ดังนี้ 1. นายมณี 2. นางผา 3. นางจำปี 4. นางเทียม 5. นายสวย 6. พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ รวยสอนฤทธิ์ 7. นางสำราญ 8. นางสังเวียน หลวงพ่อเมื่อปฐมวัยมีชีวิตเหมือนเด็กชนบททั่วไป ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาเลี้ยงสัตว์ อายุ 12 ปี ได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดตะโก ในช่วงนั้นละแวกตำบลดอนย่านางยังไม่มีโรงเรียนประถมศึกษาของทางราชการต้องอาศัยพระภิกษุเป็นครูสอนบนศาลาการประเรียนมีความรู้การอ่านการเขียนเทียบเท่าชั้นประถม 4บรรพชาอุปสมบทหลวงพ่ออายุ 16 ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณรพระสมุหบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโกเป็นพระอุปชา หลวงพ่อศึกษาพระธรรมวินัยขณะที่ครองเพศสามเณรสามารถสอบธรรมชั้นตรีได้เมื่อพุทธศักราช 2484 หลวงพ่ออายุครบ 20 ปี จึงอุปสมบทณพัทธสีมาวัดตะโก เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2484 ตรงกับวันเสาร์แรม 1 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเสงโดยพระเดชพระคุณพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์หลวงพ่อชื้นเจ้าอาวาสวัดภาชีและเจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นพระอุปชา ปลัดจ้อยเจ้าอาวาสวิมลสุนทรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสมุหบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับนามฉายาทางพระพุทธศาสนาปาสารถิโก หลวงพ่อจำพรรษาที่วัดตะโกมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสอบนักธรรมโทได้ในปีพุทธศักราช 2485 และสอบนักธรรมเอกได้ในปีพุทธศักราช 2487 ศึกษาพระกรรมฐานพระคาถาพุทธาคม หลังจากได้สำเร็จพระปริยัติระดับนักธรรมเอกแล้วจึงเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากรรมฐานกับหลวงพ่อชื้น ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ในเบื้องต้นหลังจากเรียนวิชากรรมฐานจนจิตเป็นสมาธิได้ฌานกสิณแก่กล้าแล้ว จึงเรียนเวทมนต์คาถาต่อไป นายว่าหลวงพ่อชื้นได้เมตตาประสิทธิ์วิทยาคุณต่างๆให้จนหมดสิ้น จากนั้นหลวงพ่อยังไปฝากตัวเป็นศิษย์เรียนพุทธาคมกับหลวงพ่อแช่มวัดวังแดงเหนืออาศัยที่หลวงพ่อรวยมีฌานแก่กล้าในการเจริญภาวนาพระกรรมฐาน มีสมาธิจิตรวดเร็ว จึงทำให้ท่านมีความขลังในพระเวทวิทยาคมอย่างเอกอุความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อได้ก่ออภินิหารปรากฏต่อสายตามหาชนนับร้อยเกิดปรากฏการณ์ดังนี้ ปรากฏการณ์ครั้งที่หนึ่ง คราววางศิลาฤกษ์โรงเรียนบ้านตะโกดอนย่านางในขณะที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชยันโต หลวงพ่อกำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ กำนันแสวงโชคชัย ชักปืนยิงข้ามสายสิญจน์ปรากฏว่ายิงไม่ออกทั้ง6นัด ครั้งที่สองในงานเปิดป้ายที่ทำการกำนันตำบลดอนย่านาง ในขณะที่หลวงพ่อกำลังเจิมป้าย กำนันแสวงคนเดิมชักปืนยิงข้ามป้ายที่ทำการกำนันปรากฏว่ายิงไม่ออกเช่นเคย ครั้งที่สาม ในงานยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนวัดตะโก ในขณะที่หลวงพ่อและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกำลังเข้าแถวจับสายสิญจน์เพื่ออัญเชิญช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนแท่น กำนันแสวงเจ้าเก่า ได้ชักปืนยิงข้ามสายสิญจน์อีกปรากฏว่า ปืนกลายเป็นสภาพท่อนเหล็กไปโดยปริยายคือยิงไม่ออกเป็นครั้งที่สามพอเบนปากกระบอกปืนไปทางอื่นเสียงปืนดังถี่ยิบ กำนันแสวง ถึงกับก้มลงกราบขอขมาหลวงพ่อกล่าววาจาแบบเสียงดังฟังชัดว่า ผมยอมแล้วครับหลวงพ่อ การที่กำนันแสวงใช้ปืนยิงข้ามสายสิญจน์ในขณะที่หลวงพ่อประกอบพิธีทางศาสนาถึง3 ครั้ง3 คราว นับว่าเป็นการหมิ่นหลวงพ่ออย่างมาก แต่ทว่าหลวงพ่อไม่ถือโกรธและดูเหมือนว่า ท่านจะล่วงรู้ความในใจของกำนันแสวงทุกครั้งไป ท่านจึงอุดปืนไฟ เพื่อให้เห็นอภินิหารคราวหน้าถ้ากำนันสำนึกจะได้ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดีงามอีกต่อไป ครั้งที่สี่ อาจารย์เหลือเผาดี อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านยางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันลาเพศพรหมจรรย์ มีบ้านพักอยู่ที่ตลาดหินกองจังหวัดสระบุรี อาจารย์เหลือท่านนี้ในขณะที่ครองเพศสมณะ ได้เจริญพระกรรมฐานได้ฌานสมาบัติชั้นสูงสามารถอย่างรู้สิ่งเร้นลับต่างๆได้ ทราบว่าหลวงพ่อรวยเจ้าอาวาสวัดตะโก ทรงคุณสมบัติในวิปัสสนากรรมฐานถึงขั้นเจโตปริยฌาน จึงใคร่ทดสอบให้เป็นที่ประจักษ์ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2527 อาจารย์เหลือเดินทางมาที่วัดตะโกพอมาถึงหน้ากุฏิไม่มีการบอกกล่าวเล่าแจ้งให้เสียเวลา นั่งบริกรรมภาวนาเพื่อให้จิตเป็นสมาธิหวังกราบคุณวิเศษของหลวงพ่อรวย เรียกว่าหักเหลี่ยมหักคมกันซึ่งหน้า พระครูสุนทร ธรรมนิวิทย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกได้มรณภาพลงในปีพุทธศักราช 2560 สิริอายุครบ 95 ปี 76 พรรษาลูกศิษย์ได้เก็บสังขารไว้ 100 วันจากนั้นเมื่อเปิดหีบสังขารเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2561 พบว่าสังขารหลวงพ่อรวยไม่เน่าเปื่อย จึงได้เก็บรักษาไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ลูกศิษย์และประชาชนได้เข้ามากราบไหว้ในพระมหาธาตุเจดีย์ ปาสาธิโก พระมหาธาตุเจดีย์ที่สวยงามประจำวัดตะโกเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยในวันที่ 13 พฤษภาคม 2557 นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์หลวงพ่อรวย ภาษาธิโก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีวางแผ่นศิลาฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์ในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ซึ่งมีอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร ศิลปินแห่งชาติด้านสถาปัตยกรรมไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญชา ชุ่มเกษร ดร.องอาจ อุดากร อาจารย์ตะวันวีรกุล อาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ร่วมกันออกแบบเป็นมหาธาตุเจดีย์ที่มีขนาดสูงใหญ่ โดดเด่นอยู่ภายในวัด พื้นที่โดยรอบ ปล่อยเป็นที่โล่งกว้าง ต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชน ที่มากราบไหว้สังขารหลวงพ่อรวย เจดีย์มี2ชั้น ชั้นล่างเป็นฐาน เป็นห้องโล่งกว้างขนาดใหญ่ มีโลงแก้วบรรจุสังขารหลวงพ่อรวย เปิดให้กราบไหว้ได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ส่วนชั้นบนเป็นเจดีย์ไม่อนุญาตให้เดินขึ้นไป พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโก เป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามมาก วัดตะโก เป็นวัดที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นที่จำพรรษาของหลวงพ่อรวยเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรู้จักกันอย่างกว้างขวาง จากประสบการณ์ต่างๆมากมายหลายด้าน และยังเป็นพระเกจิที่มีจริยวัตรงดงาม ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโก จนอายุครบอุปสมบทก็อุปสมบทที่วัดตะโก เป็นพระนักพัฒนานำเอาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดตะโก ตลอดหลายสิบปี ท่านผู้ฟังครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำ กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ